มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิด้าโพลเผยนโยบายเพื่อไทย ที่ประชาชนอยากจะได้มากที่สุด วันที่ สาม กันยายน ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบัน บัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า เปิดเผย ผลสำรวจของประชาชนเรื่องนโยบายพรรคเพื่อไทย ทำได้หรือไม่ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย จากการสำรวจนะคะ พรรคเพื่อไทยที่ประชาชนอยากได้พบว่า หนึ่ง พักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นทั้งดอกทันที ตัวอย่างร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ เจ็ดจุดสามสาม ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สี่จุดแปดเก้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ระบุว่าไม่ตอบ สอง ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ตัวอย่างร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งแปด ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ เจ็ดจุดเก้าสี่ ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ ห้าจุดสี่สอง ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบ สาม กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ตัวอย่างร้อยละ แปดสิบสามจุดสามหก ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเอ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สี่จุดหกห้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด ระบุว่าไม่ตอบ สี่ เงินเดือนผู้จบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่างร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์แปด ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบสองจุดหกเจ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้า ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบ ห้า การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบ ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบจุดหกเอ็ด ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ แปดจุดแปดหก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ หนึ่งจุดแปดสาม ระบุว่าไม่ตอบ หก กทมทั้ง ห้าสิบ เขต มีโรงพยาบาลประจำเขตตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ระบุว่าอยากได้ รองลงมาร้อยละ สิบจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ สิบจุดสี่หก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบ เจ็ด ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันภายใน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระบุว่าร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เก้า อยากได้ ร้อยละ สิบสามจุดห้าเอ็ด ไม่อยากได้ ร้อยละ แปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าเฉยๆ ร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ระบุว่าไม่ตอบ แปด การจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการในจังหวัดนำร่อง ตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ระบุว่าอยากได้ ร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ไม่อยากได้ ร้อยละ แปดจุดสี่เจ็ด เฉยๆ และร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ระบุว่าไม่ตอบ เก้า รถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย ร้อยละ เก้าสิบ ระบุว่าอยากได้ รองลงมา สิบสามจุดเก้าเจ็ด ระบุว่าเฉยๆ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ไม่อยากได้ และร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก ระบุว่าไม่ตอบ สิบ การแก้ไขกฎหมายเพื่อยกเลิกการเกณฑ์ทหารตัวอย่าง ร้อยละ สามสิบสอง ระบุว่าอยากได้ รองลงมา สามสิบสี่จุดหกหก ระบุว่าไม่อยากได้ ร้อยละ หกจุดห้าหก ระบุว่าเฉยๆ และร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ